ข้อ2ใหญ่ จงหาผลลัพธ์ เหมือนเดิมอีกแล้ว ให้เราทำ square root อีกแล้ว หวังว่าคงจะทำกันคล่องแล้วนะตอนนี้ จำได้ไหมที่พี่บอกว่า square root เนี่ย มันก็เหมือนกับการถอด ยกกำลังสองออก เพราะว่า square root เครื่องหมายกรณเนี่ย เครื่องหมายกรณ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า square root ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า square root มันก็คือการยกกำลังเลข ข้างใน square root เนี่ยด้วย1ส่วน2เพราะฉะนั้น1ส่วน2เนี่ยมันหาร2เหลือ1แปลว่าเมื่อเรามี2ตัวที่คูณกันถอด root ออกมาจะเหลือแค่ตัวเดียว หารกัน square root หารกันมันก็เหมือนกับการเอา square root คูณกันคือเอาตัวข้างในมาอยู่ใน root เดียวกันได้เลยเพราะว่าแต่ละตัวยกกำลัง1ส่วน2ถูกไหม ข้อ1นี้ก็เลยเท่ากับ3 square root 162ส่วนด้วย18ต้องทำยังไงต่อ หารได้เท่าไหร่ เอา2ตัดก่อนแล้วกัน2 9 18 2 8 16 2 1 2 9 9 81เท่ากับ3 root 9ถูกเปล่า ซึ่ง root 9เนี่ย9มันเกิดจาก3ยกกำลัง2หรือ3คูณ3มี3 2ตัวแล้วก็ออกมาตัวหนึ่ง กลายเป็น3 3เนี่ยเหมือนเดิมส่วน root 9เท่ากับ3เดิม3คูณ root 9ก็เลยเท่ากับ3คูณ3มีค่าเท่ากับ9เสร็จแล้วข้อแรก ฝึกทำบ่อยๆทำเยอะๆจะได้คล่องๆชินๆข้อ2 3 root 18,000หารด้วย square root 20พี่ก็ลาก root ยาวลงมาเลย เท่ากับ3 root ข้างในเหลือเท่าไหร่เอ่ย ตัดเหลือ900 3 root 900 900เนี่ยเกิดจากอะไรคูณอะไร900เกิดจาก30คูณ30เพราะฉะนั้น root 900ก็เลยกลายเป็น30 3คูณ root 900เท่ากับ3คูณ30โอเคไหม ก็คือ90นั่นเอง เสร็จแล้วข้อ2อย่างรวดเร็ว ต่อมาข้อ3ข้อ3ลบ6รูท175คูณกับ5ส่วนด้วย3รูท100 3รูท98มาดู อันเนี้ยเป็นเลขจำนวนลบคูณอยู่กับจำนวนบวกเพราะฉะนั้นคำตอบแน่นอนว่าต้องออกมาเป็นจำนวน ลบ คราวนี้เราจำนวนเต็ม ที่คูณกันเอาออกมารวมกันไว้ก่อนเป็น6คูณ5หารด้วย3คูณอยู่กับจำนวนเต็มออกมาหมดแล้วทีนี้เหลือ square root 2ตัวคือ root 175ส่วนด้วย98อะไรหารลงตัวบ้างไหม ตัวนี้หารยากหน่อย เรามาดูนะ เราต้องการหารูท175ส่วน98เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวหารร่วมของ2ตัวนี้ถูกไหม แต่ตัวนี้ดูน่าจะหาง่ายสุดแล้ว175พี่เอา5หารดูก่อนเหลืออะไร5 3 15 5 5 25เอา5หารเป็น7ส่วนก้อนนี้เนี่ย5หารไม่ลงแน่ๆเพราะ5จะหารลงตัวเฉพาะจำนวนที่ลงท้ายด้วย0หรือ5เท่านั้นโอเคไหม เพราะฉะนั้น98เรามาลองดูว่า7เนี่ยจะหาร98ลงตัวหรือเปล่า7 1 7ทด2 7 4 28บังเอิญว่าลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นเราเอา7หารเลย เหลือ14กับ25ซึ่ง25เนี่ยเกิดจาก5คูณ5ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าถอดรูทออกมาเหลือ5ตัวเดียวส่วนด้วยข้างล่างคือรูท14กลับมา ก้อนนี้เมื่อกี้ที่เราคิดแล้วมันคือ5ส่วนรูท14ถูกปะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือลบ6คูณ5คูณ5ส่วนด้วย3ส่วนคูณด้วย1ส่วนรูท14เท่ากับเท่าไหร่5 6 30 100 6ตัด เหลือ2ตอบลบ50ส่วนรูท14นี่คือคำตอบลบ50ส่วนรูท14 โอเคนะ ต่อไปข้อ4ค่อยๆดู เรามองข้อนี้เนี่ยเป็นเลข3ก้อนคูณกัน แต่ถ้ามองย่อยลงไปใน1ก้อนนี้ก็เกิดจาก2ก้อนคูณกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเป็น12คูณอยู่กับรูท8คูณอยู่กับลบรูท18แล้วก็คูณอยู่กับ3คูณอยู่กับ2คูณอยู่กับ1ส่วน72โอเคไหม คราวนี้เราจะแยกกันคิดระหว่างจำนวนเต็มกับจำนวนติดรูท แยกจำนวนข้างหน้าออกมาเป็น12คูณอยู่กับ3อันเนี้ยเรานับเป็นลบ1คูณอยู่กับรูท18โอเคปะ ลบ1เนี่ยมาจากตัวนี้ ต่อมา จำนวนติดรูทเราเอามาไว้ในรูทเดียวกันให้หมดเลย เป็น8คูณ18ส่วนด้วย2คูณด้วย2ส่วน72หาร8 9 72 9 2 18กลายเป็นว่าในรูทเนี่ยเหลือ2อยู่แค่2ตัวเพราะฉะนั้นดึงออกมาตัวหนึ่ง รูทหายไป กลายเป็นตรงนี้เป็นลบ36คูณอยู่กับ2ตัวเดียวเท่ากับลบ72ตอบค่ะ ลบ72นะ ข้อ5พร้อมยัง อันนี้มีตัวแปรอยู่ข้างในแล้วด้วย ข้อ5เป็นรูท4ส่วน 3y คูณอยู่กับรูท 3y เมื่อ y มากกว่า0ก้อนนี้ก็จะเท่ากับ square root 4ส่วน y 4ส่วน3คูณ3คูณ y กำลัง2โอเคไหม y กำลัง2มาจากไหนมาจาก y คูณ y ได้ y กำลัง2 4ส่วน3คูณ3 4ส่วน3เนี่ยคือ4หารด้วย3พอคูณกับ3ปุ๊บ3หาร3ตัดกันหายไปเหลือ1 4เกิดจาก2คูณ2 เพราะฉะนั้นในรูทเหลือ 2y ทั้งหมดกำลังสองก็คือ ถอดรูทออกมาได้ 2y โอเคไหม ต้องระวังนะ พอมีตัวแปรอยู่เนี่ย ตัวแปรแปลว่าแปรเท่ากับเท่าไหร่ก็ได้ แปรผันไปเรื่อยๆ ถูกไหม คือเราไม่ได้กำหนดให้มันคงที่ แต่ข้อนี้กำหนดมาว่าตัวแปรนี้จะมากกว่า0เพราะฉะนั้นพอถอดออกมาปุ๊บเราเลยได้ 2y แต่ถ้าไม่กำหนดเราต้องระวังกรณีที่ คือถ้ามันไม่กำหนดเนี่ย ถ้าไม่กำหนด y มากกว่า0แล้ว จะมีกรณีที่ y มากกว่าเท่ากับ0ซึ่งก็เป็นปกติ เหมือน y มากกว่า0แต่ถ้า y น้อยกว่า0เมื่อไหร่ กรณีนี้ เมื่อถอดรูทออกมาจะต้องติดลบ 2y เข้าใจปะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เมื่อถอด square root ออกมาเนี่ย เราจะต้องได้จำนวนเต็มเสมอ ถูกปะ ไม่ใช่ ขอโทษ เราจะต้องได้จำนวนที่เป็นบวกเสมอ เราจะไม่เอารากที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นถ้า y เป็นลบแล้ว ทำยังไงให้มันเป็นบวกก็คือเติมลบเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ทำให้ลบเจอลบกลายเป็นบวกซะ โอเคไหม คือรูปนี้ดูเหมือนมันจะลบนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นบวก เพราะว่า y เนี่ยเป็นลบ แล้วพอลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวก แต่บังเอิญข้อนี้เขากำหนดมาให้ ก็สบายเราเป็น 2y ธรรมดา โอเคนะจ๊ะ ข้อนี้ตอบเลยนะ ตอบ 2y ข้อต่อมาข้อ 6 ข้อนี้ก็เหมือนกันเห็นป่ะ โจทย์ใจดีกำหนดมาให้แล้วว่า x มากกว่า 0 เพราะฉะนั้นเราจะตอบในรูปปกติที่เป็นบวกของเรา square root 12คูณ x กำลัง3ส่วนด้วย square root 2คูณ x มันเท่ากับ 12คูณ x กำลัง3ยกกำลัง1ส่วน2หารด้วย2คูณ x ยกกำลัง1ส่วน2เพราะฉะนั้นเราสามารถรวบ1ส่วน2ออกมารวมกันเป็น square root ใหญ่ก็คือยกกำลัง1ส่วน2ข้างในเป็น 12x กำลัง3หารด้วย 2x เหลือเท่าไหร่ตัดกันเหลือเท่าไหร่ เหลือ x กำลัง2 6เท่ากับ 6x กำลัง2 x กำลัง2เนี่ยดึงออกมาได้ x ส่วนข้างในติดรูท6เพราะ6ไม่สามารถแยกออกมาเป็น2ตัวได้ โอเคไหม ตอบ x รูท6 นี่ไงที่บอกว่าเราสบายเพราะอะไร เพราะว่า รูปของมันเนี่ยเป็นบวก แล้วค่าของมันก็เป็นบวก เพราะว่า x มากกว่า0เห็นไหม รูปเป็นบวกเพราะไม่มีเครื่องหมายลบเลยเห็นปะ ค่าของมันก็เป็นบวกเพราะบวกเจอบวกได้บวก กับอีกกรณีหนึ่งถ้าโจทย์จะแกล้งเราโจทย์จะไม่กำหนดมาโจทย์จะบอกว่า x น้อยกว่า0ถ้า x น้อยกว่า0เนี่ยเราจะต้องตอบมันในรูปลบเพราะว่า ค่า x น้อยกว่า0แปลว่า x ติดลบ ลบเจอลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบเป็นลบ x root 6ถ้า x น้อยกว่า0นะ โอเคไหมรูปเป็นลบแต่ค่ามันจะกลายเป็นบวก คือการถอดรูทเนี่ยเราจะต้องทำให้ค่าหลังถอดออกมาแล้วเนี่ยเป็นบวกเสมอ เสมอ โอเคนะมันจะต่างกับการถอดรากตรงที่รูทเนี่ยจะเอาค่าที่เป็นบวกเสมอแต่ถ้าราก เราจะเอาทั้งบวกและลบ จำไว้ว่าถ้าเป็นรากเอาทั้งบวกทั้งลบแปลว่าถ้าเป็นรากเราจะเอาทั้งสองคำตอบ มันจะมีสองคำตอบในขณะที่ square root เนี่ยมีคำตอบเดียวคือคำตอบที่มีค่าเป็นบวก โอเคนะจ๊ะ จบแล้ว ทวนด้วยนะ